สวัสดีค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะ สาขาตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะมื้อนี้กสิมารีวิวรถเป็นรถคูโบต้านะคะ m ห้าพัน su นะคะ ตัวนี้นะคะปรับสภาพพร้อมใช้นะคะ อุปกรณ์ใบด้านหน้าผ่านพวนยางใหม่สี่เส้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีราคาอยู่ที่ สามแสนนะคะห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทางร้านนะคะก็จำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ อ่ะเดี๋ยวพาดูรอบตัวรถนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่นะคะ สองพันสามร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้านะ ผู้ใดนะคะอยากได้รถนะคะ สวยๆไว้ไปใส่งานนะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด เดี๋ยวเสียหายสร้างสี่นะคะ ดันไปไถกลับให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ กำลังแรงดีนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้นะคะ รถไว้ไปใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่นะคะ สาขาตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรค่ะ
ชั่วโมงวิ่งปกตินะครับที่คนครับ
สิ
ครับ
น้ำไม่ดังนะคะ ควันบ่ไหลบ่ไอนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้นะคะรถคันนี้ไว้ไปใช้งานนะคะรถสวยๆไว้ไปใช้งานนะคะ เก็บสภาพพร้อมใช้นะคะ ราคาเพียง สามแสนนะคะเก้าอ่าห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทางร้านจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสนะคะ เปิดมาในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ